Baby girl, and still I don't know why I'm always putting number five when I'm so damn tired from working on the time. แต่ว่าฉันกำลังบอกรักเธอ ผ่านทุกข้อความที่ส่งไป ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่มาเล่นด้วยกันใน IG BNK48 นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่หมูมันไม่สุกใช่ไหมจี้กินตรงที่มันแบบสุกแล้วนะทุกคน นั่นแหละมามีอย่าตีหนูตัวแค่นี้ <laughs> ค่ะ ก็นั่นแหละ คิดถึงทุกคนมากๆไปมาเล่นด้วยกันใหม่นะจ๊ะ กวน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  เคียงๆนะทุกคน เปิดวันมาได้ด้วยดีทุกคน แนะนำ โอ๊ย <laughs> เครื่องอะไรไม่รู้ปวดท้องมากแล้วตอนนี้ก็เจ็บปากแล้ว
So lovely และมี butterfly ที่บินอยู่บนของเธอฉัน